เห็นนั้นไหม เฮ้ย มันคือดาวอะไรอ่ะ เห็นปะ เออ คือดาวอะไรอ่ะ ใครรู้บ้างอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันมีอ่ะ หรือว่ามันมีอยู่แล้ววะ แต่ผมไม่สังเกตเห็นอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้ก็เม้นบอกได้ แจกสูตรปั๊มเวลสัตว์เลี้ยงแบบฉบับคนขี้เกียจนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเอ่อมาคอยให้อาหารสัตว์เลี้ยงบ่อยๆนะครับ นี่ครับ สูตรที่ผมใช้นะครับ ก็คือผมใช้เป็นนกฮูกฟ้าแล้วก็เป็นมอดแล้วก็เป็นเอ่อนกทูแคนไม่เกี่ยวอะไรนะ นกทูแคนผมเอามาปั๊มเวลล้วนๆครับ แล้วก็ปลาดาวก็มาปั๊มเวลครับ แล้วนอกนั้นก็ใส่เป็นคาปิบาร่าสองตัวนะครับ ก็ปั๊มเวลได้แบบยับๆเลยนะครับ อาหารผมแทบไม่ต้องใส่ให้เลยนะ แบบเนี่ย บางตัวมันเต็มตลอดเวลาหรือบางตัวมันแทบไม่ลดเลยนะ ผมทิ้งไว้แบบนี้ประมาณแบบว่าเอ่อ สามสี่ ชั่วโมงแล้ว อาหารแทบไม่ลดกันเลยนะ โคตรโหดอะสูตรเนี้ย หนึ่งนาที ก่อนที่อีเวนต์ก่อนอัปเดตจะเข้ามานะครับ มาดูกันว่าจะมีอีเวนต์อะไรบ้าง คือเสียดายมากครับทุกคน อีก ไอ ดี หนึ่งอ่ะ ผมอ่ะสุ่มเอ่อจิ้งจอกได้เว้ย แต่เหมือนมันจะยังเทรดให้กันไม่ได้นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นกรงสี่เหลี่ยมนะ แล้วเหมือนจะมีดีเจด้วยนะตรงเนี้ย แล้วแบบนี้เราจะได้สถานะอะไรวะเนี่ย ผลไม้กระจาย <laughs> อย่างเท่ เท่จริงเปล่าวะ เฮ้ยภูเขาไฟมา ภูเขาไฟ โอ้โห แล้วสวนผมแม่งอยู่อย่างไกลอ่ะ โอ้ มันจะติดให้ไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะได้บัฟนี้นะ สวนไกลเกิน สวนอยู่อย่างไกล เฮ้ย เอ้า เดินไปถึงเฉยเลย เมื่อกี้มันกระเด็นมาถึงนะ ติดปะ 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 ไหนไหนไหน เมื่อกี้เห็นก้อนหนึ่งมันลอยมานี่เลยนะ เอ่อ เช็ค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  เฮ้ย นี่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 ต้นนี้ผมติด ต้นนี้ผมติด เฮ้ย เฮ้ย ใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ย ติด ติด ติดจริงครับทุกคน ทำไมมูลค่ามันไม่เพิ่มเลยวะ ราคายังไม่เพิ่มนะ หรือว่าบัฟนี้มันเพิ่มน้อยวะ อันนี้ติดปะ เฮ้ย อันนี้ก็ติด เฮ้ย หกหมื่นล้านเลย <laughs> โอ้โห ได้มาอีกบัฟหนึ่งนะครับ ต้นทานตะวันผมก็ติดนะ หกหมื่นล้านเลย เฮ้ย ได้ เฮ้ย ได้มาอีกบัฟ ได้มาอีกบัฟ เฮ้ย ได้มาอีกบัฟครับ โอ้โห เก้าหมื่นล้าน โหดจัดเลย โหดจัดเลย โอ้โห สุดจัด สุดจัดครับทุกคน ต้นทานตะวันผมมันไม่เคยติดไอ้บัฟพระอาทิตย์ตัวนี้เลยนะ ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นไรอ่ะ เนี่ยไม่มีเลยนะ ภูเขาไฟกระเด็นมาแต่สวนเนี่ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> โอ้โห หวังว่าไอ้สองต้นเนี่ยของผมมันจะติดบัฟดิสโก้นะ ถ้าติดนี้ดีมากนะ ต้นเนี้ยกับต้นเนี้ย โอ้โห ถ้าติดนี้ผมน่าจะแบบมีแสนล้านให้เห็นน่ะ ธงชาติไม่ก็ตัวคนอ่ะ ขอแค่เนี้ย มาได้ไหม เออ ธงชาติมาอยู่ ปิ้ว ไปแล้ว นี่ Grow a Garden อีก อีกสักดอก อีกสักดอก ปิ้ว Grow a Garden Grow a Garden <laughs> เต้น เต้นหน่อย เต้นหน่อย มานี่ เฮ้ย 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 ทำไมท่ามันแปลกๆอะ ท่ามันแปลกๆอะเนี่ย <laughs> ปิ้ว Grow a Garden มา สุ่มก่อนเริ่มแพทใหม่ โอเค เกลือ ผมไม่มีโอกาสได้ต้นหูช้างเลยอะ อันนี้เพิ่งเคยเห็น อันนี้เพิ่งเคยเห็น น่าจะสถานะใหม่ปะ หรือว่ามันมีมานานแล้ววะ แต่ผมเพิ่งเคยเห็น <laughs> เออ อันนี้ผมไม่รู้จริงนะ แล้วนี่มันคูณเท่าไหร่วะเนี่ย มันก็มีดาวเหมือนกันนะ จะออกไปแตะขอบฟ้า ปึ๊บ ขอแตะหน่อยดาว แตะดาว แตะดาว แตะได้ปะเนี่ย ปึ๊บ เหมือนจะแตะไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อ ดำไปดูใต้เกาะกันนะว่าที่นั่นจะมีอะไรเอ่ย ปึ๊บ เอาเฮ้ย เอา เอา อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ถ้าผ่านอัปเดตนี้ไปได้ผมว่าผมน่าจะเก็บผลไม้พวกนี้ออกหมดสวนเลยนะ เพราะผมรู้สึกแบบว่ามีผลไม้แพงๆอยู่ในสวนแล้วแบบ มันเป็นอะไรที่แบบผมเข้าเซิร์ฟรวมไม่ได้เลยเว้ย เออ แล้วก็เล่นคนเดียวก็รู้สึกเหงาอะ การที่เรามีผลไม้แพงๆอยู่ในสวนนี้ไม่ใช่ว่าดีนะครับ รู้สึกลำบากใจที่จะเข้าไปเซิร์ฟรวม ผมรู้สึกว่าผมต้องรีบเก็บต้น เอ่อ นี้ไปขายแล้วนะ ต้น Honeysuckle นะครับ เพราะว่าเห็นเหมือนแอดมินเขาจะแก้ เอ่อ ต้นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้เรื่องราคาหรือว่าแก้เรื่องผลใหญ่นะครับ ผมกลัวแบบว่าแก้เรื่องราคาเหมือนกัน <laughs> รู้สึกโคตรกลัว เพราะตอนนี้ถ้าผมรีบเก็บเอาไปขายนะ ตั้ง เก้าหมื่นสามพัน ล้านเลยนะ โคตรโหด รู้สึกหวั่นๆอยู่เหมือนกัน ถ้าเขาแก้นะ รู้สึกว่าอีเวนต์สถานะไม่โผล่มาเลยนะ เหมือนเขาจะแจกสถานะแค่นี้ป่ะ ไม่โผล่มาบอกว่าประมาณ ห้านาทีกว่าๆแล้วนะ จะสิบนาทีแล้วเนี่ย ปุ๊บ เช็คเช็คเช็ค หุ้ย ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมาขายนะฮะ หนึ่งต้น มันกระเด็นไปไกลอยู่นะ เหมือนมันจะล็อกเป้าสวนให้เราอยู่นะ นิดหนึ่ง หุ้ย กอลลี่สปริงเกอร์ขาย อีเวนต์นี้มันแจก buff อะไรวะทุกคน หรือแม่งโผล่มาเฉยๆวะ มันไม่มีขึ้นนะว่าจะแจก buff นะ อีเวนต์เนี่ย เออ โคตรงงเลย ยังไม่เห็น master sprinkler มาเลยนะ เออ แปลกว่ะ ปกติต้องมาแบบตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว อันนี้อีกแค่ไม่กี่สิบวินาทีนะครับ จะอัปเดตละ อัปเดตแล้ว อุ้ย มีแอนิเมชัน เดี๋ยวผมพากให้ครับทุกคน ขอตรวจหน่อยสิ อืม แถวนี้มีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ เช็คหน่อย เช็คหน่อย สมบัติหรือเปล่า เฮ้ย โอ้การพักร้อนนี่ก็ดีจริงๆเหมือนกันนะ ไอ้ไอ้นกฮูกยาก ฉันขอตรวจบ้าง <laughs> เฮ้ย นกฮูกวาร์ปได้วะ เจออะไรเอ่ย เจออะไรเอ่ย โอ้โห <laughs> แม่งใช้เสียมสับหัว สับโดนหัวไดโนเสาร์อะ โอ้โห แล้วไปโอ๋ด้วย ขอโทษนะไอไดโนเสาร์ พืชใหม่มานะ เฮ้ย สวยจัดเลยอะ เหมือนต้นนี้ผมจะยังไม่โดน nerf นะ สรุปมาขายแข่งกับร้านนี้หรือเปล่า อ๋อ ผลไม้เก่ากลับมาแล้วครับทุกคน